เจ้าวาดเจ้าวาด
สิพี่ เฮ้ย
ฮบฮบฮบ ฮบฮบ สยบมังกร18ท่า
เฉียวฟง
ใครเป็นคนโอ้อวดวรยุทธ์ทางช้างเผือกเหนือพรรคกระยาจก
น้องเฉียว
ข้าชื่อเซียวฟง ไม่ใช่ประมุขของพวกเจ้าอีกแล้ว เข้ามาวันนี้เพื่อช่วยคนคนหนึ่ง ปล่อยนางซะ เฮ้ย เฮ้ย
เอา อาจารย์อาจารย์
โอ้ พี่เขยพี่เขย
อาจารย์
อาจือ พี่ขอโทษด้วยนะ พี่ทอดทิ้ง